สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมวิทย์นะครับ Thanaphol Sukun นะครับ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ Success ทู นะครับ Success Matter ทู นะครับ กับเรื่องอย่าทำลายความฝันของตนเองนะครับ นักจิตวิทยานะครับ ได้มีการศึกษานะครับ พบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วตัวเรามักจะเป็นมูลเหตุนะครับทำลายหรือต่อต้านความมุ่งมั่น ความใฝ่ฝัน ของความสำเร็จในชีวิตของตัวเรานะครับ ถูกทำลายด้วยความกลัวนะครับ ในเบื้องลึกของจิตใจของตนเองนะครับ ถูกทำลายด้วยความคิดของคนรอบข้างนะครับ และด้วยปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบนะครับ สิ่งที่ทำลายความหวังและความสำเร็จของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ หนึ่งคือการยึดมั่นกับความมั่นคงและไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ คือ don't want to change something like that นะครับ มักจะคิดว่างานที่เราทำอยู่นะครับ มีความมั่นคง ดีอยู่แล้วนะครับ ทำให้ความมั่นคงนั้น กลายเป็นอาวุธที่ทำลายความฝันและความมุ่งมั่นของเรานะครับ ข้อสองนะครับ ข้อสองคือการลดค่าของตัวเองนะครับ ลดค่ายังไง คือไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองนะครับ กดตัวเองเอาไว้นะครับ ด้วยการลดค่าตนเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราอยากเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ หรือต้องการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แต่มักจะคิดว่าตนเองไม่มีความสามารถนะครับ หรือไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจด้านนั้นๆ จึงไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองวาดหวังนะครับ คือขาด believe in yourself นะครับ คือก้าวแรกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไร ได้สำเร็จนะครับ ข้อต่อไปคือ การนำเอาสุขภาพและวัยมาเป็นข้ออ้างนะครับ เช่นอ้างว่าตัวเองอายุมากแล้วคงจะสู้เด็กหนุ่มสาวไม่ได้นะครับ หรืออ้างว่าจะ เออ ฉันเองนี่สุขภาพไม่ดีนะ ทำให้ไม่สามารถทำตามความฝันที่ตั้งไว้ ก็คือปล่อยชีวิตไปวันๆนะครับ ไปตามยถากรรมมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็หาความสำเร็จได้ยากใช่ไหมครับ ต่อไปข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สี่นะครับ คิดว่าไม่สามารถแข่งขันกับผู้อื่นได้นะครับ ตอนแรกอาจจะไม่ต้องแข่งขันกับผู้อื่นนะครับ คือเราแข่งกับตัวเราเองก่อนนะครับ โดยมักคิดว่าหากตนนะครับ คนที่คิดว่าไม่สามารถแข่งขันกับผู้อื่นได้นะครับ เขาจะคิดว่าหากตนเองนะครับ เริ่มสิ่งใดหลังคนอื่นจะไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะคิดไปเองนะครับ เพราะคิดว่าเราสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับ เราก็ยังไม่ได้ลงแข่งขันแล้ว เราก็แพ้ตั้งแต่ก่อนที่จะแข่งจริงไหมครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดไปเองนะครับว่าสู้กับเขาไม่ได้แข่งกับเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อหกนะครับ ทำตามความเห็นของพ่อแม่นะครับ โดยมิได้พิจารณาความชอบหรือความถนัดของตนเองนะครับ ทำให้ปิดกั้นความฝันอย่างน่าเสียดายนะครับ คือคนเรานะครับมาถึงจุดหนึ่งแล้วครับ พอโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ต้องเลือกทางเดินชีวิตของเราใช่ไหมครับ เราจะทำตามคนอื่นตลอดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามากระทบเหล่านี้นะครับ ทำให้เราต้องทนทุกข์หรือปล่อยชีวิตเป็นไปตามยถากรรมนะครับ อย่างน่าเสียดายนะครับ ทำให้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือใฝ่ฝันจริงๆนะครับ เป็นการทำลายความมุ่งมั่นด้วยน้ำมือของตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะครับ ฉะนั้นความสำเร็จตัวที่สองนะครับ ก็คืออย่าทำลายความฝันของตนเองนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ